สวัสดีครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยใครเข้ามารับชมก็ฝากกดติดตามคลิปกดกระดิ่งตัวบนให้ด้วยนะครับ คลิปนี้เป็นการเดินทางท่องเที่ยวศิลปินเดี่ยว2 วัน 1 คืนปราณบุรี ส่วนจะเป็นที่ไหนบ้างติดตามรับชมได้ในคลิปครับและก็อย่าลืมกดติดตามช่องท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยวให้ด้วยนะครับ
ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยว ใครเข้ามาก็ฝากกดติดตามช่องกดกระดิ่งตัวบนให้ด้วยนะครับ จุดที่เห็นอยู่นี้ก็คือ ศูนย์ศึกษาป่าชายเลนสิรินธรที่ปราณบุรีนะครับ ถ้าคนรักธรรมชาติ ผ่านเข้ามาดูก็ตามมาเที่ยวครับถ้ามีโอกาสถ้าไม่มีก็ดูตามคลิปนี้ครับ ชมธรรมชาติ ของป่าโกงกางครับสวยงามดีปลา มีปลาครับ ตามเส้นทางเดิน ก็มีท่าเรือมาได้ด้วยครับ ก็ตรงนี้ก็มีประตู น้ำเข้าน้ำออกอยู่เหมือนกัน ปิดปรับปรุงชั่วคราวครับอันนี้ท่าเรือ อันนี้ก็ห้ามขึ้นครับ เนื่องจากโควิดศาลาท่าน้ำ ห้ามนั่งตามราวสะพานครับ ดูธรรมชาติร่มรื่นสวยงามดี เส้นทางเดิน 850 เมตรครับ ถ้ามีเวลาเยอะก็นั่งนั่งเดินเดินเล่นเล่นอยู่แถวนี้ก็น่าจะมีความสุขดี ก็เป็นธรรมชาติสวยงามดีครับ สูงสุดคืนสู่สามัญ ที่เหมือนกันกับต้นไม้ คนชีวิต เหมือนกันครับ เส้นทางเดินที่นี่ใช้ปูนทั้งหมดเลย ที่สำหรับ ติดต่อเจ้าหน้าที่ อันนี้ก็บอกให้ระวังศีรษะ <laughs> ระวังอยู่แล้ว ถ้าอยู่ต่ำขนาดนี้ ป่าเดินได้เขาบอก ต้องเดินได้แหละเป็นอย่างนี้ ทางโน้นเขาให้ไปดูอะไรครับหอยคาม หอสะคาม ศาลาท่าตะบูน ท่าน้ำ ก็มีเสียงนักท่องเที่ยวตามมาข้างหลังอยู่ครับ มีรอบสำหรับใส่หอยใส่ปูอะไรประมาณนั้น ธรรมชาติก็มีป่า ครับเครื่องมือ ก็มีหว่านแหด้วย นี่ครับ มีประมงปลาหมึก ประโยชน์ของป่าชายเลนครับ เหมือนกับว่าผมออกมาอีกด้านหนึ่ง สิรินธร พันตบูรณ์ ศาลาท่าตะบูน แต่ละจุดก็สวยงาม แตกต่างกันไปครับ สวนเรือหลักเม็ดดาดฟ้าน้อย เสากระโดงหัวตู้เก็บของ ปีกกระเบน แท่นข้างหางเรือ อันนี้เป็นเส้นทางออกผมออกทางเข้าผมเข้าทางออก <laughs> ก็ประมาณนั้น ก็ยังเห็นมีป่า เยอะอยู่ครับ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาชม ก็ดูบรรยากาศของป่าชายเลน สิรินธรดูนะครับ ที่ปราณบุรี ก็ นักท่องเที่ยวไม่มีหรอกครับเดินคนเดียว เดินคนเดียวแต่เงียบสงบดี ปลอดภัยไร้กังวลแน่ ไม่ต้องถามว่ากลัวผมกลัวผีคงไม่มีหรอกครับ ข้างหน้าก็มีเจ้าหน้าที่โอ้ปลาตัวเบ้อเร่อเลย เฮ้ย เดี๋ยวนะครับ ผมเห็นอันนี้ สู้กันไม่ใช่ปลาละ อันนี้เป็นตะกรวดแล้วครับมันสู้กันอยู่ ตะกรวดกำลังสู้กัน ที่แรกนึกว่าปลาด้วยซ้ำ ไปละ ที่ไหนเอ่ยคือตะกรวด ตะกรวดครับกำลังสู้กันกำลังเดินทาง ไปไหนแล้วเอ่ยตะกรวดตะกรวดตะกรวด เมื่อกี้ผมเข้าทางออกออกทางเข้าเดี๋ยวผมจะกลับ ทาง เอาเดินกลับทางนี้ เช่นเดิม อันนี้ก็เป็นทางเข้าทางออกแล้วนะครับ ก็เป็นศูนย์ ศึกษา ป่าชายเลนสิรินธรครับ อันนี้แผนผัง องค์การบริหารปากน้ำปานถนนเลียบชายหาดวนอุทยานและวัดเขากะโหลก ธนาคารปูครับ วัดนาห้วยวัดเก่าเขาน้อยครับ วัดป่าคลองปานสถานีตำรวจ ศาลเจ้าแม่ทับทิม ป่ากงกลางไร้เลย ลมสัก ตลาดสดครับเป็นแผนผังที่ท่องเที่ยวของปราณบุรีครับ ถ้าใครมีโอกาสมาก็ตามนั้น